เฉยๆเผื่อมันติดจะได้ไม่ต้องรีทั้ง
อ๋อโอเค ชื่อดีกว่า
ไอ้เหี้ยทำไมทำไม
หลอด
Windows กูอัปเดตเยอะวะไอ้สัตว์อัพควยแล้ว
เมื่อวานมันมีอัพเมื่อวาน
เอออัพควยแล้วหนังไอ้ตีปั้นหรือว่าจะกันปั้น
ตีปั้นก่อนดิ
โอเคตีปั้น
ตีดิ
ตีแล้วค่อยวิ่งกลับไป
กูตีปั้นเนี่ยแต่ว่าลูกลูกดอกกูแม่งชิ่งไปโดนอันนั้นไงจริงซะด้วยไอ้เหี้ย
สวย เอาเอา
มาโดนกูบ้างดิ
เดี๋ยวกูยิงเลเบนให้ร้อยตี
เรายิงที่เลแบนอะ
โอเคตาย
เออดี
สาร
หลุยหลุยไอ้หลุย
สารตาย ไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วไอ้เหี้ยเออ
โอ้โหเหี้ยแต่
โอ้โหสะท้อน
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ฉันชื่อไม่ช่วยกูเลยสัตว์ ซิดดิ้งนี่ทำไมยังไม่ระเบิดดีอะรอเพื่อนมาครบเหรอ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยสัตว์
โอ้โหสวย
ได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ย
กูโดนตีหมื่น
ได้ได้อยู่ได้อยู่ร้อยสี่ได้อยู่เฮียคนอย่างเยอะเลยตรงกลางชอบว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยังยังก็เล่นศูนย์เจ็ดอะไอ้สัตว์กูบอกเลย โคตรพ่อโคตรแม่มัน
เดี๋ยวกูกดยันตันอุ้ย
ตาม
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้สัตว์กูโดนจับตายไปเนี่ย
ได้ปันยัง
ไอ้นินปะไอ้นินที่ชื่อเบอร์กอส
ยังยังไม่ได้มั้ง
ยังไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยนินกับบัตรแม่งเข้ากูไม่หยุดเลยว่ะ
ไอ้นินที่ชื่อ
ได้แล้วเนี่ย
ไอ้นินที่ชื่อเบอร์กอสอะมัน
โอ้ลืมกดไว้ไอ้สัตว์
นินที่ชื่อเบอร์กอสอะมันไม่เหี้ยมันฮีโร่ เอฟ หนึ่ง มึงเข้าใจปะแบบถ้ามึงล็อกหัวมันล็อกหัวมึงได้อะมันจะกด เอฟ หนึ่ง ใส่มึงจนกว่ามึงจะตายอะไอ้เหี้ย
อุ้ย ไม่มีลูกแก้วไม่มีลูกแก้วไหนบอกไม่มีลูกแก้วไอ้สัตว์อ้าวใครวะน่ะ
มากูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะยากิ
โดนก็ไอ้บูโกสมึงเนี่ยโดนโดนแทงตูด
มันหมุนมันหมุนยากิอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
หมุนที่อะไรมันหมุนกูแล้วกูโดดออก
อ๋อไอสัตว์
ได้ปั้นพอดี
ตายเพราะยากิหนีนี่เองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ได้ปั้นสองตัวสามตัวแล้ว
มึงไม่มองอ่ะ
โหตรงกลางแม่งอย่างนัวเลยยัดแม่
โคตรนัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงมึงไอ้เหี้ย
อ่ะ
กูแหลกไอ้สัตว์
ไอ้แมน
ระวังหมอยร่วงไอ้เหี้ยอย่างนัวนัว
คนเยอะ
เออดี
เกิน
เฮ้ยผมสัตว์
อืม
ไอ้เหี้ยกูแล้วกูใส่คุมเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
<laughs> โอ้
วิภาวดี
นัวนัวจ้าเอาเอา
เออสะท้อนไปดิสัตว์แม่
เอา เอา เอาเฮ้ยพี่ชายโอ้โห
เหี้ยสะท้อน สะท้อนพ่อสะท้อนแม่มึงไอ้เหี้ย
โอ้โหตีโทนไม่เข้า
เออดีคิด โอ้โหเจ๊งนี่ เทพหมาดำว่ะเทพหำดำไม่ใช่อะไรวะ
เฮ้ย หำหำไม่สัตว์ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้เบนซ์เหมือนไอ้เบนซ์เลยเมื่อวานไอ้เบนซ์
เก็บมามาดำไอ้สัตว์ เอ้มาดำ
ไอ้เมื่อวานไอ้เบนซ์น่ะสะท้อนสะท้อนหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ ไอ้เหี้ยมุกกูเอาจริงกูว่าอ่านเทพหมาดำเมื่อกี้ไอ้สัตว์
มองไม่เห็นสายตาสั้นเกินไอ้เหี้ย
เหี้ย
แก่แล้วไง
สายตาสั้นเพราะว่า
อุ้ยแรง
เฮ้ยเดี๋ยวโดนนำตั้งพันหนึ่งอะเนี่ยโหไม่ตั้งใจเล่นเลย
ปั้นเลยครับปั้นปั้นปั้นก่อนปั้นก่อนค่อยวิ่ง
เออปันปันปัน
กูไม่เคยวิ่งไปตีไก่เหี้ยเพราะเพราะว่ากู
โหยเหี้ย
โอ้โหหงาย
ตาย กูตายตั้งแต่หน้าปากทางแล้วไอ้สัตว์
เข้าไว้อ่ะขอสะท้อนวาดทั้งวอหน่อยดิ
เฮียมิโกะสเต็กบาร์นั่นน่ะสวยเฮียเฮียแดกไก่ย่างแม่งเอาว่ะปั้นเกิดไอ้สัตว์
ปล่อยตีอยู่ตีอยู่
กูยิงไอ้ทวนอยู่กูยิงไอ้ทวน
ไอ้ไอ้เกตดิเออ
กูยิงไอ้ทวนกูยิงไอ้ทวนนี่ มัตสึมัตสึโมโต้
ค่อยๆแจ๊ะเดี๋ยวมันก็ตายสัตว์
กูยิง
ข้างหลังพี่ดอมโดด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 
กูกูยิงคุมแหยมกูยิงคุมแหยม
กูโดนละกูโดนละไอ้เหี้ยเพราะว่าเดี๋ยวอีวิมา
สกิดละ
แหวนแหวนแหวนกูยิงแหวนอยู่ แว้นตาย
ตัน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 
มันตีบวกสิบสองว่ะ ตาย ไอ้เหี้ยร้อยสี่แม่งยืนอยู่ตรงนั้นไม่มีใครสนใจเลย เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันถอดอาวุธต่อยใครทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้แคนดี้เนี่ย
เกา ไม่ใช่เกา
โยนเหรอโยนเกมเหรอ
ลืมเอาอาวุธมาเปล่า
อืมไอ้เหี้ยเกินไป
จะกินหลักเขาไม่เปิดดีเหรอ
อ้าว เปิด
สงสัยดีหมด
ดีห้าล้านไง
มึงตั้งค่านั่นไว้หรือเปล่าปิดไว้หรือเปล่า
โอเค ตั้งค่าผิดอีกแล้วเออใช่ใช่ใช่
เออปิดเอฟปิดเอฟเอ็กไว้หรือเปล่า เออหรือว่าต้องปิดไว้ไอ้สัตว์
ผมปิดแล้วไม่ไหว
ถ้าปิดมันก็จะไม่เห็นความอลังการนี่วะ
ใช่
ปิดด้วยแล้วกันไอ้เหี้ย
มองไม่เห็น
แต่กูว่ากูรู้แล้วทำไมบอยสิงห์เวลามันถึงปิดดีไอ้เหี้ย
มันก็ลื่นเกินไปอันนั้น
คนมันเยอะอะดีเซิร์ฟมันนะ
เออก็จริง
เอออย่างนั้นแหละ
ยะถาวันนี้มาหาไอ้เหี้ย
สะท้อนหมดเลย
แปงหลังแปงแปงหลังแปงเพื่อน
ได้โอ้ไอ้พากูก็ตีไม่เข้าว่ะเหี้ย โอ้โหกูตีเข้าสองพันปาบ
เพื่อนเสริม damage ไงเพื่อน
โอ้โห
อย่าอย่าทิ้งฉันไป
เดี๋ยวจบ
โอ้ยเหี้ยเอลพิวเฉยกู
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบวันนี้กูไปปิดแสงดีแล้วยัดแม่เหี้ย
เดี๋ยว ปิดแค่ เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้มั้ง
ไม่รู้อ่ะถ้าสมมติเราปิด เอฟ เอ็กซ์ เราเราปิดแสงดีอะทุกอย่างมันจะหายไปเลยเว้ยยากิ
มึงแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
มันก็ไม่มันไม่รู้ว่าเรียกแหลกหรือเปล่าแต่ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยดีเฉย
มันหน่วงไง
มันแค่รู้สึก
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสัตว์สีสันนะเว้ยแปง
เออไอ้เหี้ยเล่นอ๋อถึงว่าคอมกากไอ้เหี้ย
อะไรนะ เออไม่เป็นไรสีสันไม่ได้อยู่ที่แสงดีเฮียมันอยู่ที่ตัวกูนี่แหละนี่
อืม
เดี๋ยวจะอยู่ที่ปากว่า
โอ้โหยิงเข้ามา
เออ
ไอ้เฮียสเต็ปไม่ดีเว้ยเน้นปากเน้นปากดีครับ
เออดีมาก ของจริงว่ะ เมื่อกี้ได้ห้าตัวเลยเสียวๆเลยอะ
เดี๋ยวก่อนตอนเนี้ย
อุ้ย
ตอนนี้ชื่อกูอยู่ไหนวะ
อืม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 
แกงธนู
เฮียโพโพไซดอนกับเลแบนยืนคู่
เออแกงธนูได้อีกแล้ว <laughs> กูได้แกงธนูอีกแล้ว
กูยิงไอสัตว์กูยิงไอเฮียนี่เคม damage แล้วไอเฮีย
เออ
น่เหรออ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ไอสัตว์
กูเห็นแสงมันวาบไง
มันไม่ใช่จ้าซะเหลือเกิน
ไอเฮียกูยิง โพไซดอนกับไอเลแบนใช่ไหมที่ยิงคู่กันเมื่อกี้
เออเออเออใช่ใช่
อ้าวสี่หมื่นเจ็ดกูรอด
กูคิดว่าแสงกูวาบ
กูก็บอกว่ากูยิงไว้เมื่อกี้แบบวาบจัดเนี่ยท็อปวิ่งเข้าไปดินี่แหละ
อือหือ
นี่แหละสถานการณ์สร้างวีรบุรุษท็อป
ตาย
ไอ้เฮียมันเห็นกูแล้วไอ้แบนมันเห็นกูแล้ว
ได้
เฮ้ยท็อปเห็นข้างหลังเปล่าเห็นไอ้แบน
นี่ กูตาย
เห็นข้างหลังเปล่ากูโดนไอ้แบน
ตายแล้ว
โอ้ย
ไอ้เฮียตอนนั้นตอนนั้นเห็นกูเปล่าเออมีคนเห็นกูแล้วว่ะมีคนเห็นกูแล้วว่ะ
เสร็จแล้ว
โอเค เออกูตายแล้วไอ้เหี้ยกูยืน
อุ้ยสะท้อน
กูยืนนานมากไอ้เหี้ยแบบโคตรนานนะไอ้แม่
โอ้ โหยันปานกู
เฮ้ยกูอยู่ที่สองว่ะนานๆกดแท็บดีนี่ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ในบ้านเราเยอะว่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเกิดบ้าน
เคยเคลียร์เลย
มันอยู่วงแดงไอ้สกิด
อี
สามหมื่นหกไปดิ
ปั๊บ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 
สะดีดสะดิ้งเฮีย <laughs> กูเปลี่ยนชื่อให้เขาได้เฮียเขาอุตส่าห์ตั้งมาดี
ไหวเอ้ย อือหือ
รีเฟกเหรอโอ้โหเฮียธนูโง่เฮียโง่จัดโห ไอโพไอผักไอผักลุงไอผักนี่เอวเอวไอผักสวย
เดี๋ยววะ
ตายแล้วไงเพื่อนมึงยิงอะ สะท้อนภูผา
อือหือ
ไปทั้งดงเลย
ขึ้นซ้าย
ไม่น่าเลย
เฮ้ยปันเกิด สองหมื่นเจ็ดเหลือวะทวนเฮียนี่ ท็อปแม่งไม่สะท้อนเลยแถมโดนสะกดโดนสะเก็ดขี้ยะถาวรีมหาตายเฮีย
สัตว์
เฮียเหมือนอารมณ์เหมือนโดนน้ำมนต์แล้วแบบตายอะเฮีย มีผีร้าย
ว่า ไอ้นินมันทำมาใหม่อะหัดเล่นแน่ๆเลยไอ้เหี้ยเป็นมันมันพิษไม่มีลูกแก้วตลอดเลย
เอาพี่ไม่เชื่อ
มันเล่นไม่เป็นมั้งมันได้เล่นนินเหรอเซิร์ฟเซิร์ฟฮอนบันกูเห็นมันเล่นตัวอื่นไม่ใช่เหรอชื่อเนี้ย
เล่นหนูก็มาเล่นหนู
เออ มันหาซื้อยากอ่ะพูดถึงว่าเซิร์ฟเราอ่ะ เซตดีมันก็ไม่มีเฮีย ไม่มีใครขาย
โอ้ยเหี้ยยังนัวเลยยังนัวเลย
วิ
อะไรบ้างนะครับ
นี่ห่างสมัยดีดแต้มดีดขนาดไหนวะ
โอ้โหมึงดูดิ เฮียนี่ขนาดคนเราตั้งสี่สิบกว่าคนนะยังแบบเกิดมาโดนลุมพย่ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีเออ
ไอ้พวกหมาล่าเนื้อ มึงจะหลบสักกี่ดอกกันเชียวฟรีดอมไอ้เหี้ยมึงมึงเหี้ยมันมึงโดนมันโดนยิงตั้งแต่ตั้งแต่หน้าปากประตูมึงคิดดูดิมันแม่งหลบมาตั้งแต่หน้าปากประตูไอ้สัสจนมาถึงกูอ่ะ กิจรักเอลเอาดิ
เออดี
ยิงบักเหรอ ชอบยิงบักเหรอ <laughs> พูดแดกเหรอ กูจะข้างก็ดิกูจะข้างก็ดิ
อือ
กูจะข้างก็ดิกูจะข้างก็ดิ กูจะข้างก็ดินี่ไงกูตาย
อุ้ยกูตายว่ะ
จับ ไอ้เหี้ยจับซ้ำจับซ้ำนี่มันฆ่าใครได้บ้างวะไอ้เหี้ยกูดูดิ
ผิด
ตัวเหี้ยอะไรวะจับซ้
ไอ้เหี้ยอูมอ่ะไอ้เหี้ยนาปัว
ก็เหรอนั่นนั่นมันอ่ะ ที่อุ้มอ่ะ
อือ
โอ้โหศูนย์ตายสิบสี่พ่องลงหาพ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ำอืม
ว่าใคร
ลงมาช่วยหรือลงมาเป็นภาระวะไอ้สัตว์
ลืมลืม
จะมึงเจอปืน
มาเลย
เฮ้ย
เป็นเพชรบุรีแน่มึง
ไอ้เหี้ยทิ้งใครทีมมันไอ้สัตว์มาดิ
เออ
มึงเคยเปล่า มังกรหลงถิ่นจะสู้งูดินเจ้าที่ได้ไง
นี
มัน
่
มันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะ
ไปจริงๆจะมอบบอกเลย
ไม่คือกูรู้ไงว่าคนหนีไปทางไหนเข้าใจปะ
เอา ไอ้
ทิปปั้นทิปปั้นเราหน่อยทิปปั้นเราหน่อย
ตีปันดิสัตว์เคลียร์ให้แล้วเนี่ย
อืมไม่สปอนเลย
เออ
สควิด
กูอยากข้างอยู่พอดีสัตว์ แม่เฮียโดนน้ำตั้งสี่พันเลยนะวะ
อุ้ย
Yeah.
เออรถเกาะออแตด
อย่า
ในบ้านเยอะในบ้านเยอะในบ้านเยอะเว้ยในบ้านเยอะ
รถเกาะออแตดโอ้โหยเหี้ยใครวะ
สกิลแล้วครับว่า
อะไรนะ
สกิลรักเข้าบ้าน
ควยกล่องหมดเล่นยากชิบหายเฮีย
กองหมดก็เฝ้าบ้านเลยครับพี่ชาย
เนาะ
ไอ้เหี้ยแม่งปั๊มเลือดไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยลองวิ่งเข้าบ้านมันนะไอ้สัตว์
เป็นไงกี่สุดยอดป่ะ
ยอดสุดยอด
กูยิงให้อยู่เอล ตายสะท้อนตายไปทั้งดงเลยเหี้ยกูเองแหละ
โอ้โหใครสะท้อนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยใครตีวะ
กูเอง
เพิ่งเกิด
<laughs> เป็นเกิน
กูเพิ่งเกิด โอ้ตาย
ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อป
โอ้โหไม่ตายวะสามหมื่นสี่ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเล่าเธอ มีอีกไหมมีอีกไหมนะเธอ ใครจะวิ่งเข้าบ้านก็วิ่งไปก่อนเลยนะไอ้สัตว์กูอยู่แถวๆนี้แหละไอ้เหี้ย ใครห้าวไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ยนี่กูแม่งยืนอยู่ตรงเสาอะมันยังวิ่งมาให้กูสะท้อนนะมึงคิดดูดิไอ้เหี้ยท้อนเปล่าอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยกูเอ้ยไอ้พวกธนูอ่ะเกิดมาพวกมึงอย่าเพิ่งกดเมาส์กลางแล้วยิงนะเว้ย ตรง
โอ้
ตรงป้านเราอ่ะ กูบอกกูแนะนำด้วยความหวังดี
ในแบรนด์ยิงคว่ำเลยแม่ง
กูเหี้ยสามหมื่น
ตัวหมออะไปเกิดตรงแถวแถวบ้านดีกว่าอีกอย่าไปข้างๆกำแพงเลย
เออ
ยาหมดแล้ววะ
อืม
มันเกิดมา
ตัวเปล่า
เออเอาเกินในๆเลย
มันเกิดมาแล้ว เฮ้ยกูเกิดมาแล้วกูก็ตายเกิดมาแล้วกูก็ตายมึงก็กันบ้านดิไอ้กิมมึงกันได้
นะ
อืม
เชื่อดิ
อยู่ในบ้าน
กดมนทินเอาไว้ละ
เฮ้ยในบ้านในบ้านเยอะในบ้านเยอะ
ลิงอยู่ในบ้าน
ครับยา
โอ้โหโดนสะท้อน
ไอ้ที่สู้อื้อหือกูบอกเลยว่าบอกว่าอย่ากินกูโดน
อืมไอ้สัตว์เออ
นอนกราบตีเลย
เออ
เกิดในบ้านนี้สัตว์บ้านแตก
ได้อยู่ไอ้เหี้ยได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ยังได้อยู่อ้าวกูยังยืนกูยังยืน กูยังยืนได้อยู่ หมาด
สองแปดไปดิ มึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าไอ้สัส
ำมามามาเออ
เออ มาอยู่คู่กันมา
เอ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยพินพินคู่ไอ้สัตว์
กูตายก่อน ขนาดใหม่คนหนึ่ง
กูโดนตีแปดร้อยตายเฮียงงชิบหาย
ไม่ปั๊มเลือดไง
ธรรมดา
เมื่อกี้กูไม่สะท้อนเฮียเอ้ยพอกูยิงแรงสะท้อนพอกูยิงเบาไม่สะท้อนอีดอก
โอ้ใครยิงกูอะ
เกิดในบ้านแล้วเคลียร์
มองไม่เห็น
เคลียร์ในบ้านนี้สัตว์จะเอาหมอมาเกิด
อุ้ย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 
เอาหมอมาเกิดเรื่อยๆเลย ไอ้หลุยอยู่ทางขวาไอ้หลุยไอ้หลุยอยู่ไอ้หลุยอยู่ขวา
อุ้ยสะท้อนอีกแล้ว
คือเราเราจะเราจะบอกขวานี่คือเราหันหน้าออกนะเว้ยเข้าใจตรงกันทุกคนนะ เราจะหันหน้าออกเสมอนะเว้ยการวิธีการบอก
เหี้ยแต้มห่างสัตว์
อืม
ที่เกือบหมื่นเลยเหรอ เผื่อๆก็จะจบหมื่นกว่ากูว่า
อย่าง
เกาะกันไว้แน่นๆนะครับธรรมะ
<laughs>
กูบอกเลยเกาะกันไว้แน่นๆ อย่าเพิ่งรีบกัดอย่าเพิ่งรีบกัดกันครับกูอยากสนุกสักปีหนึ่ง
ยอดว่ะ เฮ้ย ไม่กัดกันก็ลบตัวไอ้สัตว์
อยาก
อุ้ย
อย่าเพิ่งรีบกัดกันนะครับ บอกเลยขอมันๆหน่อย
นี่พูดพูดให้ใครฟัง
อยากแพ้ไอ้เหี้ย พูดลอยๆพูดพูดใส่คลิปไงเฮีย
เออ
อ๋อหิวแสง
มึงอัดอยู่แล้วนี่
เออเออเออ
หิวแสงเหรอ
กูไม่ได้หิวแสงกูอยากสนุกไอ้เหี้ยไม่ได้แบบสนุกสนุกเดือนเดียวไม่ถึงเดือนไอ้เหี้ยกัด
เออ แล้วอีนี่มันไม่ใส่อาวุธวะเฮียแคนดี้อ่ะ
กัดกันทะและ เดี๋ยวมันจะมีตัวหนึ่งอะไปเลียมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ย
เฮียมัน
มึงเชื่อกูไหมอะ
มันจะมีอะไรเกิดการเลียกันอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่ เขาจะพูดว่าไงวะยุทธภพอ่ะมันต้องมีที่หนึ่งและที่สองเว้ย
เอ็มแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยใครจะไป
ยุทธภพครบตะลึงนะ
หาเปลือยแน่เลย
ใครจะไปเลียเค็มจะตายเฮีย
เฮ้ย
จะจะขีดแน่เลยชอบเลีย
อุ้ยอุ้ยสัตว์ตาย
เฮ้ย
อุ้ย
มันมันมันจะมีตัว
เอวอยากโดนเลียไหมล่ะ
มันจะมี
ใจเย็น
เป็นไงเอวแล้วอย่าเก่งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอลโดนเทโลมไอ้สัส
ๆเออ
มันจะมีตัวเลียตัวอิจฉาแล้วก็ตัวยุ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทุกตัวทุกทุกที่พูดมา
นี่ทำไมมีหลายตัวจังวะ
ที่พูดมาไม่มีในกูหมดเลย
เออแต่แต่ของเราไม่มีไงของเราทุกตัวรับจบในแปรงสีฟันตัวเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออ ตัวเฮียเล่นง่าย
มันเลยอยู่ มัน มันเลยอยู่กันได้เว้ย
เออกูเหี้ยคนเดียวแหละ
ๆเออ
แต่ดีนะกูเพื่อนเยอะเหี้ย น้องโอ๊กยังบอกเลยทำไมแปลงมันเหี้ยเพื่อนมันเยอะจังเหี้ย
ธรรมดา
เย่เย่เย่สนุกจัง
แผ่ผ้า
สุดยอด
โอ้โหเหี้ยกูฆ่าไปเก้า
อืม
โอ้
สิบเลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยยักกี้ทำไมวันนี้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
สะท้อนดีอย่าง
เอาเอาจริงๆนะ
เพราะว่ายันปานไงเดี๋ยวกดยันปานก่อน
หน้า หน้าแรกเราอะสู้ได้ทุกตัวนะแต่พอเลื่อนมาลงมาเท่านั้นแหละโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs>
ยับ
เหี้ย
ไม่อยากดูไม่
หมาทุกตัวเลย
ประชา
อยากดูไอ้เหี้ยไม่อยากดูสกอร์
เลย
ประชากรตัวสว่างเรามันเยอะเกินไปเหี้ยแต่ว่าเราก็พูดไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นข้ออ้างไง
เลยสัตว์ เออ